สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมคาเฟ่สไตล์มินิมอลอยู่ในซอยหมู่บ้านเขาเรียกเลยนะพงเพชร แถวแถวเลียบคลองประปานี่เองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชิมข้างในกันดีกว่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านนี้เขาก็จะเปิดให้บริการช่วงตั้งแต่ 10 โมงครึ่งจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ ก็จะปิดทุกวันอังคารค่ะ การเดินทางมาที่ร้านนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ ใครที่เดินทางมาตามถนนแจ้งวัฒนะ พอเห็นตรงคลองประปาก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยค่ะ ในซอยนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านสวนพงเพชรนะคะ ส่วนที่จอดรถเพื่อนๆก็หาจอดเอาตามข้างทางนะคะ เครื่องดื่มที่เราสั่งมาในวันนี้ก็เหมือนเคยค่ะ ก็จะเป็นมัทฉะลาเต้นะคะ แล้วก็มัฟฟินช็อกโกแลตค่ะ ก็วันนี้ก็ต้องอ้วนไปอีกวันหนึ่ง <laughs> สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย